สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหลายๆคนนะคะอยู่สถานะสีเหลืองนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันที่เก้ามาเลยนะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มได้เงินกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแม่มัดขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะที่ได้ติดตามกันมาและได้อยู่มาถึงณวันนี้ที่ทุกคนได้รับเงินแล้วนะคะส่วนใครบอกว่าผมยังเลยครับแม่มัดนะคะให้รอค่ะนะคะการโอนนะคะก็คือจะโอนมาสุดท้ายคือวันที่ แปดพฤษภานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น สู้ค่ะนะคะรอลุ้นค่ะนะคะรอลุ้นไปด้วยกันแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะแม่มัดมีข่าวดีนะคะมาให้ฟังกันจากเสียงของคนคนนี้นะคะที่ทุกคนบอกว่าโทรติดยากมากนะคะว่า วันที่แปดนี้สรุปจะได้ หนึ่งหมื่น หรือ ห้าพัน เอาชัวร์ๆเลยนะไม่ต้องเอาแบบว่า เอ่อมาบางคนบอกได้ ห้าพัน บางคนได้ หนึ่งหมื่น นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับคนที่นะคะขึ้นแบบนี้แล้วนะคะวันนี้มีของธนาคารเกษตรนะคะออมสินตั้งแต่วันที่เก้านะคะธนาคารเกษตร ที เอ็ม บี ทหารไทยตั้งแต่วันที่เก้านะคะได้กันแล้วนะคะได้ หนึ่งหมื่น บาทกันแล้วนะคะแม่มัดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆที่ทุกคนติดตามและรับชมรับฟังกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนวันนี้ได้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วพรุ่งนี้นะคะวันที่หกนะคะไม่แน่ใจว่าจะโอนไหมนะคะแต่ว่า เจ็ดแปด นะคะวันที่แปดนี่คือวันสุดท้ายของการโอนเงินนะคะเยียวยา ห้าพัน เพราะฉะนั้นทุกสถานะจะทราบวันที่แปดนะคะส่วนใครที่ยังโอนไม่ได้ขึ้นว่าข้อมูลไม่สำเร็จรีบเลยค่ะนะวันนี้นะคะให้รีบตรวจเช็คข้อมูลของท่านว่าพร้อมเพย์ของท่านพร้อมไหมบัญชีของท่านถูกต้องไหมนะคะเพราะว่าเตรียมรอรับเงินเงินโอนนะคะมิฉะนั้นของท่านอาจจะยาวนานไปถึงวันที่สิบห้าก็ได้เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะรีบนะคะส่วนใครที่ถามว่าแม่มัดครับนะคะสรุปได้เงิน ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น เดี๋ยววันนี้มีคำตอบของอีกคนหนึ่งมาด้วยนะคะเดี๋ยวมาฟังแม่มัดกันนะคะเอาละค่ะใครยังไม่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนี่เลยนะคะเวลาประมาณที่เงินจะเข้านะคะแม่มัดอ่านไปแล้วเนาะตีหนึ่งธกสค่ะตีหนึ่งยี่สิบเอ่อตีหนึ่งนะคะตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนี้กสิกรนะคะตีหนึ่งยี่สิบธกสค่ะตีหนึ่งห้าสิบนะคะออมสินนะคะตีสองไทยพาณิชย์อะไรแบบนี้ไล่ลงไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครได้เงินแล้วแม่มัดดีใจด้วยวันนี้ เขียวกันเยอะได้เงิน หนึ่งหมื่น กันเยอะนะคะแม่มัดขอแสดงความยินดีและแม่มัดดีใจด้วยกับทุกๆเคสนะคะย้ำกันมายาวนานขนาดนี้นะคะส่วน คำถามแบบนี้ค่ะนะคำถามเดี๋ยวจะบอกว่าแม่มัดพูดวกไปวนมานะคำถามว่าแม่มัดครับของผมอ่ะมันขึ้นแบบนี้ เออจะยังไงเนี่ยแม่มัดนะคะสรุปของผมได้ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น นะคะแม่มัดอยากให้ทุกคนรอนะคะรอเงินเข้าบัญชีนะคะเพราะฉะนั้น ให้รอดูนะคะวันที่แปดนะคะว่าของพี่เนี่ยนะว่าของพี่ๆกันเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะคะจะเข้า หนึ่งหมื่น หรือ ห้าพัน แต่สิ่งที่แม่มัดอยากให้ฟังฟังคนนี้ค่ะนะเนี่ยแม่มัดโทรติดยาวนานมากนะคะยาวนานมากนะคะมาฟังกันค่ะ
สายกดสาม
สวัสดีค่ะเหมือนชนกรับสายยินดีให้บริการต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดคะ
ค่ะ จะสอบถามเรื่องเงินเยียวยาหน่อยค่ะ
ค่ะสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือมันมีข้อความมาว่าวันที่แปดอะค่ะ โอนเงินอ่ะ
ค่ะ
กำลังดำเนินการนะคะ มีห้าพัน
ค่ะ
เวลาเราได้รับเงินจะได้เท่าไหร่คะ
อ่าประทานโทษนะคะเป็นเป็นมาตรการเยียวยาห้าพันก็คือวันที่แปดจะได้รับเงินถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่
จะจะได้รับเงินไหมตอนนี้สถานะของประชาชนคือว่าอย่างไรคะ
ก็คือมันเป็นตารางอะค่ะนะคะ แล้วก็เขียนว่ารอบการเงินการโอนเงินนะคะ วันที่แปดคือรอบแรกอะมันโอนไม่สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอรอบพอตารางสีฟ้าที่สองเนี่ยมันขึ้นว่านะคะอ่าท่านอ่ารอบการโอนเงินนะคะ
ค่ะ
เดือนที่หนึ่งนะคะ วันที่แปดนะคะท่านได้รับ
ค่ะ
ห้าพันค่ะกำลังดำเนินการแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเราจะหมื่นไหมคะ
ค่ะ อ๋อก็คือไม่ถ้าในส่วนเนี้ยค่ะคือไม่ต้องทำอะไรอะค่ะก็คือรอรอในการที่กระทรวงการคลังอะค่ะจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีค่ะ
อืมแล้วแล้วเราจะได้หนึ่งหมื่นไหมคะพี่
ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ในเดือนเมษาก็คือจะได้หนึ่งหมื่นภายในวันที่แปดอะค่ะ
อืมก็คือแต่ว่าข้อความมันไอ้ตรงไอ้ตรงตารางมันขึ้นมาแค่แบบนั้นให้ดูเองว่ามันเป็นห้าพันของตัวเก่าถูกไหมคะ
ค่ะถ้าสมมติว่าในเดือนเมษาค่ะยังไม่เข้ามาในเดือนพฤษภาก็จะเข้าสองเดือนทั้งเมษาและพฤษภาค่ะ
อืมค่ะพี่แล้วของคนวันที่เก้าธนาคารธกสทหารไทยนะคะพี่จะเข้าพร้อมกันไหมคะวันที่แปด
ไม่สามารถแจ้งได้เลยค่ะประชาชนต้องดูตาม เอส เอ็ม เอส หรือว่าตารางที่ส่งไปให้ประชาชนนะคะ
อืมแล้วจะโอนช้าสุดวันที่เท่าไหร่คะสำหรับคนที่ตกค้าง
กรุณาถือสายแล้วสักครู่ที่ฉันขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ
ค่ะพี่
ขออภัยที่ให้ถือสายรอค่ะ
ค่ะ
ค่ะระบบจะโอนเงินให้อ่ารอบสุดท้ายคือวันที่แปดนะคะ
อ๋อก็คือคนที่ขึ้นสีเหลืองมาตั้งแต่เดือนเมษาวันที่เก้าธนาคารธกสทหารไทยหรืออะไรพวกนี้ก็คือจะโอนช้าสุดคือวันที่แปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือตามรอบการโอนเงินนะคะคือช้าสุดคือวันที่แปด
อืมแต่ถ้าเกิดว่าวันที่เก้าอันนั้นน่ะก็คือเราใส่เลขบัญชีผิดไปแล้วก็คือเหมือนเขาให้เราแก้รอบแรกแล้วก็รอบสองเราใส่เลขบัญชีผิดแต่เราไปทำการผูกพร้อมเพย์รอไว้ระบบจะโอนพร้อมกันไหมคะวันที่แปด
ระบบจะโอนจะโอนพร้อมกันไหมขึ้นอยู่กับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอะค่ะเขาตรวจสอบอะค่ะ
อืมถ้าถูกต้องก็คือโอนให้เลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีวันที่สิบห้าอีกรอบหนึ่ง สำหรับคนโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ
สิบห้าพฤษภาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสิบห้าพฤษภากรุณารอสายสักครู่ดิฉันขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขออภัยที่ให้ถือสายรอค่ะ ค่ะสำหรับรอบการโอนเงินตามมติครม.ที่แจ้งไว้นะคะจะเป็นวันที่แปดพฤษภาคมนะคะแต่ถ้าเป็นหลังจากนั้นนะคะต้องรอติดตามประกาศเป็นระยะระยะนะคะ
ค่ะ อืมโอเคค่ะคือตั้งแต่วันที่เก้าพอดีเอ่อมีคนเนี่ยค่ะคือใส่อยู่ธนาคารธกสแต่ว่า ที เอ็ม บี ด้วยหลายๆธนาคารแล้วตอนนี้ไปใส่เอ่อคือให้แก้รอบสองอ่ะแล้วไปใส่วันเดือนไอใส่ไอเนี่ยค่ะใส่เลขบัญชีผิดนะคะใส่เลขบัญชีที่โดนปิดไปแล้วก็เลยไปทำการพร้อมเพย์รอตอนนี้ตั้งแต่วันที่เก้ามายาวจนถึงวันนี้นะคะก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่อันนี้ก็เลยแบบตกใจว่ามันจะได้วันที่แปดไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราเปลี่ยนรอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมมันจะได้ลุ้นไหมคะวันที่แปดนี่
ประชาชนต้องรอว่าจะมีเงินโอนเข้ามาไหมอะค่ะ
อืมคือบางทีไม่เปลี่ยนแต่ก็โอนให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับสาย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะเดือดร้อนจริงๆ
คุณสามารถ ค่ะมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อก็ เอ่อไม่มีแล้วค่ะก็คืออ่าทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็คือต้องรอไปก่อนเนาะเพราะยังเรายังไม่รู้นี่ห้าสิบห้าสิบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ค่ะคุณสามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ได้ที่หนึ่งสี่ตัวตลอด
นี่นะคะได้ทราบคำตอบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะไปรอลุ้นเงินเข้าบัญชีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน หรือ หนึ่ง บาท หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ขอให้ได้กันทุกคนละกันนะคะ ขอให้มันเข้าวันที่แปด อย่าให้ต้องเอ่อรอกันยาวนานอีกเลยนะคะ เพราะว่างวดสุดท้ายนะคะ จะทำการโอนนะคะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแม่มัดในกรณีของแม่มัดนะคะ สถานะของแม่มัดตอนนี้คือนะคะ อยู่ทบทวนสิทธิ์นะคะ ใครที่อยู่ทบทวนสิทธิ์พร้อมแม่มัดนะคะ เพราะว่าแม่มัดเพิ่งยื่นไปเมื่อประมาณวันไปพฤหัสก็วันศุกร์นี่แหละนะคะ จำวันไม่ได้แล้วนะคะ ก็วันนี้เช็คนะคะ ก็ยังอยู่สถานะนี้อยู่เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่า วันที่แปดจะได้เงินโอนกับเขาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเอาละค่ะนะคะแม่มัดก็ไม่รีบเพราะว่าแม่มัดยื่นทีหลังเขาแม่มัดก็รอนะคะคือตอนนี้นะคะมันเป็นงานมันเป็นเงินช่วยเหลือของรัฐบาลเราทำอะไรไม่ได้นะคะต้องรอรัฐบาลให้เราเราถึงจะได้รับสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสู้ค่ะนะใครอยู่สถานะเดียวกับแม่มัดสู้ค่ะนะคะทบทวนสิทธิ์นะคะให้รอกันก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะส่วนนะคะมันก็มีสถานะหนึ่งนะคะที่รอห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันนะคะก็คืออยู่ระหว่างการนำส่งข้อมูลเพิ่มนี่เองนะคะอยู่ระหว่างการนำส่งข้อมูลเพิ่มนะคะสีฟ้าแบบนี้ซึ่งสถานะนี้นะแม่มัดเคยอยู่มาแล้วนะคะอยู่ยาวนานถึงสิบสี่วันเชียวนะคะสิบสี่วันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาล่ะนะคะ เขาบอกว่าประมาณสิบสองวันอ่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะสิบสองวันทำการแต่แม่มัดนับรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สู้นะคะสู้นะคะขอให้ทุกคนได้รับเงินกันทุกคนเลยนะคะเอาละค่ะนะคะคลิปนี้นะคะแม่มัดก็อยากจะ มอบอกำลังใจแบบนี้นะคะการรอนะคะรอแบบมีความหวังนะคะเพราะฉะนั้นเราจงรอค่ะนะคะรอแบบมีความหวังอย่าบ่นอย่าท้ออย่าเหนื่อยค่ะบ่นได้นะคะแต่ใจเราอย่าท้อนะคะแม่มัดขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้นะคะลุกขึ้นรอนะคะเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้ก็เร่งแล้วนะคะช้าสุดคือวันที่แปดพฤษภานะคะเพราะฉะนั้นสู้นะคะทุกสถานะนะคะ สองสาม วันนี้นะคะมีเขียวมีเฮได้เงินกันแน่นอนนะคะแล้วก็วันที่สิบหกพฤษภานะคะไม่แน่ใจว่าหวยจะออกไหมนะคะเดี๋ยวไปตามรอลุ้นนะคะคลิปนี้ไปแล้วจริงๆค่ะนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันนะคะแค่แม่มัดเห็นพวกพี่ๆได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแม่มัดก็ดีใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดเป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอข่าวดีๆจากภาครัฐหรือว่ามีข่าวอะไรฮาๆมันๆเดี๋ยวแม่มัดเอามาเสนอให้ฟังนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะนะคะสวัสดีค่ะ